สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
กินหยังล่ะวุ้น
กินปลาฮากกล้วยค่ะ
อ๋อหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือปลากล้วยเด้อค่ะ
อืม อืม ทางเรามีขายเด้อค่ะพี่น้องนี่มันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้มันเป็นปลาน้ำโขง
ปลาชนิดหนึ่งที่ชื่อว่ากล้วยเด้อค่ะ เพราะว่ารู้บ่เป็นหยังคือชื่อกล้วย
เป็นหยัง
เพราะมีรูปร่างลักษณะคือกล้วยหรือเปล่า
บ่คือกล้วยมันอ้วนกว่านี้
คล้ายๆอืม
อืม นู่นก็กินครั้งแรก
แม่นบ่คะ นี่กินเนื้อมัน
อืม คือว่าก้างก็เยอะอยู่นะเขาว่า
กินหม้องมีก้างมันก็มีแล้วว่าเนาะ
แต่ปลายังบ่มีก้าง
ฝรั่งโก๊ะ
หมายถึงปลาในน้ำ
บ่มีไง
ปลาท่องโก๋
อืมต้องเอากล้างออกด้วยนะคะบ่งั้นนะมันสิคาคอ
ก้างคาคอ
อืม
อืมก้างเกือบอีกแล้ว
อืม จ้ำสิมีก้างบ่
อืมแซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
มันตัวน้อยๆอะก้างหลายๆอะ
แต่เนื้อแบบมัน แต่ว่าก้างนี่สามารถยำได้นะ เพราะว่าก้างน้อยน้อยเอง
แต่ก็ย้านมันคาคอ ก้างแตกปลาย
ก็ต้องยำให้ละเอียดเนี่ย
แต่มันคาคออยู่ดี
จ้ะอย่างนี้แหละ
บ่อยากเสี่ยง
แล้วแต่ หืม
อื้อหือ
เนื้อนี่ก็สิออกมันมันหวานหวาน
ฟิน ปลาที่กินมาปลาใดแซ่บสุดเด้อบัด
ปลา ปลาเขียว หึเขาเอิ้นว่าปลาหยัง ปลายอเหรอ
ปลากด
นึ่งปลานิล
แซ่บเด้
อืม
อืม ปลาตัวน้อยน้อย ตัวอ้วนอ้วน คือคือคืออันปลาอันนี้เลยอะ
ปลาหยัง
ปลาน้ำ
อยู่บนบกเหรอ
เขาเอิ้นอิหยังนะอันนั้นน่ะ
ปลาปลาตีนเหรอ
กับ ปลาน้ำ ที่มันมีน้ำน้ำนำอะปลาหยังวะที่บ่แม่นแมวน้ำอะ ปลาน้ำเขาเอิ้นอันหยังวะปลาอันตัวน้อยๆนะตัวน้อยๆมันสิหางงดๆนะนะมันก็สิลอยเป็นตัวผู้ที่ท้อง
ปลาการ์ตูน
หือคล้ายๆอยู่นะมันมักอยู่ในการ์ตูน
ปลาการ์ตูน
หือหางมันสิคดๆนะ
สีน้ำเงินเหรอ
บ่รู้แต่หนูเคยเห็นแต่ในการ์ตูน
แบบในการ์ตูนมันสีหยัง
สีเขียวปลาน้ำ
มานำเหรอ
ปลาน้ำเออเออมาน้ำมาน้ำแม่นแม่นแม่น
ปลาน่ะ
ก็หนูบ่รู้จักชื่อมันอะ
เด็กอนุบาลหนึ่งก็ยังรู้
เอ้าก็เขาเบิ่งเดี๋ยวหนูสิลองไปถามเด็กน้อยเบิ่ง
ไปถามระเบือ
ว่าปลานี่นะ
อันนี้ตัวอะไร
อืมถ้าน้องตอบผิดเดะเอาปลาน้ำ
อืม
พรุ่งนี้อืมแซ่บอะ
มันมันต้องแก้กลับออกก่อนอะ
แม่นต้องแกะก้างออกก่อนมื้อนี้ฝีมือแม่นกเด้อค่ะแซ่บบ่เอ่ยบายแซ่บแรงบ่แซ่บอีหลีนะถึงแม่นกสิจ่มเล็กน้อยแต่แม่นกก็เฮ็ดข้าวแซ่บแม่นบ่
เอาแสบอืมหืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
มีอันหนึ่งที่แม่นกเฮ็ดบ่แซ่บ แล้วว่าบ่หยัง
อิหยัง
บ่รู้ เพราะว่าแม่นกเฮ็ดแซ่บทุกอัน
ลองไปกินต้มหอยแม่นกดู
โอ้โคตรบ่แซ่บ
ตำปลาแซลมอน
นนบ่มักแซลมอน
กินปิ้งเขียดฝีมือแม่นก
บ่เคยกิน
แจ่วเขียด
ไม่เคยกิน
แจ่วกบ
ก็บ่เคยกิน ถึงเคยกินอยู่แต่ลืมรสชาติ
อืมอิ่มยัง
อิ่มแล้วค่ะ นึกว่าบ่จักตัว
หลายตัวนะ ค่ะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลด้วยค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมซื้อของสอนหนุนกับบ๊ายบายนำเด้อค่ะปลาหากกล้วยทางเฮาก็มีขายเด้อค่ะมันเป็นปลาที่บ่แม่นอยู่ในทะเลนะคะอยู่แม่น้ำโขงนะคะ กว่าสิได้ขึ้นมานี่บ่ง่ายนะคะพี่น้องเพราะว่า เราต้องใช้ซ้อน อ๋อไม่ใช่เบ็ดเบ็ดอ๋อบ่แม่นเบ็ดอันอันอัน แห
มอง
เออมองมองมอง แต่ใจได้แต่มอง
ค่ะ สำหรับพี่น้องคนใดสนใจเด้อค่ะสามารถทางสั่งซื้อได้ทางช่องเพจฮักนก ชาแนล ชาแนล แล้วก็เพจฮักนก ชาแนล เลยค่ะ ค่ะร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ